สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็จะมาแนะนำค่ะการใช้ฟังก์ชัน if นะคะจะช่วยในเรื่องของการตัดเกรดค่ะก็จะถูกใช้ในโปรแกรม Microsoft Excel นั่นเองนะคะก็เดี๋ยววันนี้นะคะเราก็จะเรียนรู้หลักๆค่ะในด้านของการใช้ฟังก์ชัน if ค่ะเพื่อตัดเกรดนะคะเป็นการจัดตารางข้อมูลค่ะแล้วก็รวมถึงมีการเรียกดูแล้วก็สร้างหน้าค้นหานะคะก่อนอื่นนะคะแนะนำคุณครูว่า ขอให้คุณครูค่ะเดี๋ยวนะขออนุญาตแชร์ให้คุณครูนะคะเตรียมคะแนนเด็กเอาไว้ก่อนเนาะโอเคอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของคะแนนนะคะที่ครูมุกค่ะได้เตรียมเอาไว้แล้วขออนุญาตโอเคนะคะ เห็นได้ว่าคะแนนนะคะยกตัวอย่างนะคะอันนี้10นักเรียน10คนนะคะก็จะใส่คะแนนไว้แล้วนะคะโดยคะแนนเต็มของแต่ละครั้งก็จะไม่เท่ากันเนาะอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับคุณครูนะคะรวมถึงเปอร์เซ็นต์ที่เก็บที่เราจะให้ผ่านหรืออะไรเงี้ยค่ะก็อยู่ที่คุณครูนะคะทีนี้พอคะแนนดิบเนี่ยค่ะส่วนเนี่ยการสอบเนี่ยนะคะจะเป็นคะแนนดิบนะคะพอเราจะมาคิดคะแนนว่าไอ้เจ้า79เนี่ยค่ะพอมันตัดเป็นอยู่ที่ 20% ค่ะจะเป็นที่เท่าไหร่นะคะให้คุณครูใช้สูตรคือ เอาคะแนนค่ะที่ได้ก็คือคะแนน79ตรงนี้เนาะหารด้วยคะแนนเต็มค่ะคือ80แล้วก็คูณด้วย คะแนนเปอร์เซ็นต์นะคะซึ่งอันนี้ก็คือ20แล้วก็คูณ100ค่ะก็จะได้สูตรนี้เดี๋ยวยังไงนะคะเดี๋ยวมุกก็จะทิ้งสูตรอันนี้เอาไว้นะคะแต่ว่าพอไปทำกับของคุณครูเองค่ะคุณครูก็จะต้องเปลี่ยนเจ้าชื่อคอลัมน์เนอะเพราะว่าแต่ละอันก็จะไม่เหมือนกันนะคะซึ่งจะเห็นได้ว่าในสูตรนี้นะคะมุกค่ะได้มีการล็อกคอลัมน์เอาไว้เพราะว่าอะไรเดี๋ยวก่อนขออนุญาตลบออกก่อนนะคะ เพราะว่าอะไรสมมติมุกอ่านได้ 19.7 ทีนี้ปกติเวลาเราทำ Excel มันจะสะดวกก็ตรงที่เวลาเราใส่สูตรไปในครั้งหนึ่งมันสามารถลากปุ๊บ มาก็จะเป็นคะแนนได้เลยถูกไหมคะจะเห็นได้ว่าตรงนี้มันอ่านค่าไม่ได้เพราะว่าอะไรคุณครูลองดูอันนี้นะคะ มันมีการเขาเรียกอะไรเป็นการขยับคอลัมน์ลงมาถูกไหมคะก็เลยจะต้องมีการล็อกคอลัมน์นะคะก็ล็อกนะคะในส่วนที่เราจะไม่ต้องเปลี่ยนที่เราจะต้องการข้อมูลมันเป็นช่องเดียวกันก็คือในส่วนของตัว E ตัว E 3นะคะกับตัว E 4เนาะโอเคทีนี้เราลองล็อกคอลัมน์ค่ะโดยใช้เครื่องหมายดอลลาร์นะคะ แล้วก็พิมพ์เครื่องหมายดอลลาร์ค่ะ แล้วคอลัมน์ตรง E4 นะคะ ตรง E4 ของมุกเนี่ยก็คือในส่วนของคะแนนเต็มนะคะ แล้วก็คูณ E3 ค่ะ ในส่วนของคะแนนเปอร์เซ็นต์เนาะ ก็จะล็อกปุ๊บ แล้วลองลากใหม่ค่ะ ทำให้เป็นเครื่องหมายบวกนะคะ แล้วก็ลากคะแนนออกมา โอเคนะคะ ทีนี้พอเป็นคะแนนอย่างเงี้ยค่ะ คุณครูอาจจะปรับนะคะ ให้เป็นกี่ทศนิยม อันนี้ก็แล้วแต่ความสะดวกของคุณครูเนาะ เดี๋ยวของมุกขอเป็น2ทศนิยมนะคะ ส่วนด้านข้างก็ใช้วิธีการลากได้ค่ะ โอเค ขอดูสูตรก่อนนะคะ โอเคค่ะ เพราะว่าเราล็อกไปแล้วเนาะ ก็จะอันนี้อัตราส่วนก็ขึ้นอยู่กับคุณครูนะคะ ว่าจะเอาเท่าไหร่นะคะ โอเค เราก็จะได้คะแนนมาค่ะ ทีนี้พอเป็นคะแนนรวมนะคะ ให้คุณครูค่ะใช้สูตรนะคะ sum นะคะ เป็น auto sum ได้เลย ทาง Microsoft เนี่ยค่ะ เขาก็จะคำนวณว่าตั้งแต่ ช่องคะแนนเก็บครั้งที่1นะคะ จนถึงคะแนนเก็บครั้งที่4 ถ้า ใช่นะคะ ก็ enter ค่ะ โอเค ก็จะได้มา ก็ใช้วิธีการเดียวกันค่ะลากลงมา ปึ๊บ โอเค ก็จะเห็นนะคะ ทีนี้ค่ะ คุณครูจะเห็นว่าของครูมุกเนี่ยได้มีการใส่คำว่าผ่านไว้แล้วนะคะ ซึ่งไอ้คำว่าผ่านเนี่ยอยู่ที่คุณครูว่าคุณครูจะตัดเกรดให้ผ่านเท่าไหร่นะคะ คะแนนมันเต็ม100ถูกต้องไหมคะ อย่างของครูมุกก็คือให้ผ่านที่อยู่ที่ 70% นะคะ 70 คะแนน ก็จะใช้สูตรนี้ค่ะ สูตร if นะคะเท่าแล้วก็วงเล็บเปิดนะคะ แล้วก็ตามด้วย คอลัมน์ที่เราต้องการจะให้คำนวณนะคะ จะให้คำนวณเงื่อนไขนี้ก็คือคอลัมน์ n นะคะ 6 โอเค คอลัมน์ n 6 นะคะ ก็ใส่เครื่องหมายมากกว่าหรือเท่ากับจาก70 ทีนี้พอเป็นคำพูดนะคะ ก็อย่าลืมเครื่องหมายคำพูดนะคะ ตาม ใส่กันนี้นะคะ แล้วก็ตามด้วยคอมมาแล้วก็ ไม่ผ่านค่ะ แล้วก็วงเล็บปิดนะคะ ก็จะเห็น อันนี้ก็คือถ้ามันมากกว่าหรือ 70 ผ่าน แต่ถ้าไม่ใช่ 70 ไม่ได้มากกว่าหรือ 70 ก็จะไม่ผ่านค่ะ อย่างนักเรียนคนที่1เนี่ยค่ะ ได้ 90 แสดงว่าเขาผ่าน จะเห็นได้ว่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เมื่อกี้ครูมุกตั้งไว้ที่ ถ้าเขาได้ 70 เขาจะผ่านเนอะมันจะขึ้นว่าผ่าน แต่ถ้าไม่ได้ 70 อย่างนักเรียน2ท่านนี้นะคะ รวมท่านนี้ด้วยเป็น3เนอะก็จะไม่ผ่าน ก็ใช้วิธีการลากลงมา เห็นไหมคะ เขาก็จะขึ้นไม่ผ่านนะคะ ช่องแรกนะคะ ผ่านช่องที่สองไม่ผ่านอยู่ที่ว่าจะใส่คำว่าอะไรนะคะคุณครูก็ระวังด้วยว่าพอเป็นคำพูดนะคะ ก็ให้เป็นเครื่องหมายคำพูดด้วยนะคะ มาในเรื่องของการตัดเกรดค่ะ ตัดเกรดเนี่ยปกติก็จะเป็น A B C ใช่ไหมคะ B บวกอะไรอย่างนี้เนาะก็แนะนำคุณครูว่า เปิดสูตรแป๊บนึงนะคะ เมื่อกี้ครูมุกพิมพ์สูตรเอาไว้แล้ว แนะนำคุณครูว่าให้ทำในลักษณะนี้ไว้ก่อนนะคะ ป้องกันการงงค่ะ เพราะว่าเชื่อว่าหลายคนอาจจะงงนะคะ อย่างอันนี้มุกตั้งไว้ให้ว่าถ้าไอ้เจ้าคะแนน N6 N6 ก็คือช่องคะแนนรวมเมื่อสักครู่นี้ อันนี้ก็จะขึ้นอยู่กับของแต่ละท่านนะคะ ว่าจะอยู่ช่องอะไรก็ตรวจสอบชื่อของท่านเองนะคะ อันนี้ก็คือตรงนี้นะคะ ถ้าคะแนน N6 น้อยกว่า 50 นะคะ ก็จะขอตัดให้เป็นเกรด F นะคะ พิมพ์อีกช่องหนึ่งนะคะ ถ้าคะแนน N6 น้อยกว่า 60 จะเป็น D น้อยกว่า 70 เป็น C cat นะคะ แล้วก็น้อยกว่า 80 จะเป็น B ถ้าไม่ใช่น้อยกว่า 80 ก็คือ 81 จนถึง 100 เนี่ย ก็จะตัดให้เป็นเกรด A นะคะ วิธีการค่ะ ให้ทุกท่านค่ะนำสูตรมารวมนะคะ สักหนึ่ง ก็กด Ctrl C นะคะ เดี๋ยวนี้ก็อาจจะทิ้งไว้ให้นะคะทีนี้คุณครูก็เอาในแต่ละ ช่องเนี่ยค่ะ มาใส่เข้าไป โอเค นะคะ เปิดเท่าไหร่ก็ปิดเท่านั้นนะคะ คุณครู ขออนุญาต แล้วเดี๋ยวเราจะเอาสูตรอันนี้นะคะ ไปใช้ ในการตัดเกรดเนาะ โอเคเปิดคะแนนมาเกรดนะคะ อันนี้เห็นไหมแล้วครูก็เอามาวางไว้นะคะ ในส่วนของ ตัด เกรดตรงนี้เนาะ โอเค ถ้าพิมพ์จากอันนี้มานะคะ แล้วก็กด enter นะคะอย่างเมื่อกี้นะคะมุกตั้งเอาไว้ว่า ถ้าเจ้า N6 เนี่ยมันน้อยกว่า 80 จะได้ B แต่ถ้าไม่ใช่จะเป็น A ซึ่งนักเรียนคนนี้ค่ะ ได้คะแนน 90.46 ก็เลยได้เกรดเป็น A นั่นเองค่ะ แล้วก็ใช้วิธีการลากมาค่ะ ซึ่งจะบอกว่าเจ้า Excel เนี่ยค่ะ มันจะยากก็คือแบบว่าในครั้งแรกอย่างเช่น สูตรครั้งที่หนึ่งอย่างเนี้ยค่ะ เกรดพิมพ์สูตรไปครั้งที่หนึ่งก็จะยากหน่อยก็อาจจะมีหลายช่องหลายวงเล็บเนอะก็ถ้ามันทำได้อะมันมีวิธีลัดก็คือคุณครูก็ลากลงมาได้เลย ก็จะยากเพียงครั้งเดียวนะคะ ก็จะช่วยลดระยะเวลาเรานะคะ ในการคิดเกรดถ้าเป็นสมัยก่อนเนาะอาจจะใช้อะไรอะเครื่องคิดเลขนะคะ ในการคิดของแต่ละคนนะคะ เพราะเราไม่ได้มีโปรแกรมช่วยนะคะ โอเค อันนี้ก็จะได้มาในลักษณะหน้าตาแบบนี้ค่ะ ทีนี้นะคะต้องการจะถ้าสมมุติจะต้องการทราบว่าไอ้เจ้าคะแนนนะคะมีใครได้ A บ้างนะคะมีใครไม่ผ่านบ้างค่ะก็จะเป็นในส่วนของการเรียกดูข้อมูลนะคะวิธีการก็คือให้คุณครูค่ะ คุมแถบไปนะคะแล้วก็ไปเลือกที่ sort and filter ค่ะเลือกเป็น filter นะคะก็จะเห็นได้ว่าก็จะมีในลักษณะของสี่เหลี่ยมนะคะแล้วก็เครื่องหมายเขาเรียกอะไรเอ่ยลูกศรชี้ลงเนาะ สมมุติว่าถ้าคุณครูอยากดูว่า ใครผ่านหรือไม่ผ่านไปดูที่ช่องผลนะคะคลิกไปค่ะก็จะเห็นเป็นรูปมือโอเคนะคะก็จะเห็นเป็นรูปมือตรงนี้เนาะคลิกไป แล้วมันก็จะมีให้เลือกว่าเราจะแสดงทั้งหมดไหมหรือเราจะให้แสดงคนที่ไม่ผ่านไหมจะได้เอามาดูว่าใครไม่ผ่านจะได้เอามาสอบซ่อมนะคะเรียนเสริมอย่างเงี้ยค่ะเดี๋ยวมุกขอดูคนที่ไม่ผ่านนะคะซึ่งอันเนี้ยรู้อยู่แล้วว่ามันได้3คนเนาะลองดู ขอโทษ เมื่อกี้มุกจะบอกว่ามุกขอดูคนที่ไม่ผ่านใช่ไหมคะแสดงว่ามุกก็จะต้องไปในส่วนของ เลือก ไม่ผ่านให้โชว์เนาะ โอเคก็จะเห็นอยู่3คนก็จะเห็นแล้วว่าสมชายสมศักดิ์สมศรีไม่ผ่านนะคะไม่ผ่านก็ค่อยไปดูทีละครั้งว่าเขาไม่ผ่านในด้านอะไรซึ่งอันเนี้ยก็มีอยู่3ท่านแต่ถ้าเกิดเป็นคะแนนเยอะๆเนี่ยค่ะนักเรียนหลายคนหลายพันนะคะก็จะช่วยอำนวยความสะดวกคุณครูได้มากยิ่งขึ้นค่ะ ขอย้อนกลับนะคะ โอเคย้อนกลับนะคะหรือว่าเราจะดูคนที่ได้คะแนน90ไหม เราก็ดูเขาก็จะมีเรทมาให้ก็ลองคลิกไปนะคะ สมมุติ ขอดูคนที่ได้90เนาะอันนี้เขาเรียงมาให้แหละอยากรู้จังว่าใครได้99นะคะกดโอเคก็จะเห็นว่าอ๋อ มานะมานีชูใจประเทือนนะคะก็ทำคะแนนได้ดีได้เกรด A ค่ะ โอเคก็คุณครูลองดูนะคะ ทีนี้ค่ะ ถ้า นักเรียนต้องการจะทราบคะแนนของเขาแต่ว่าเราไม่อยากให้คนอื่นเขารู้ด้วยนะคะอย่างเช่นนักเรียน A ต้องการจะทราบนักเรียนคะแนนของนักเรียน A แต่ว่าถ้าเกิดเราแจ้งไปทั้งห้องเนี่ยอย่างสมมติว่านี้10คนนะคะแจ้งไปทีเดียวเนี่ย นักเรียนที่เขาสอบไม่ผ่านเนี่ยเขาก็ อาจจะเขินได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีวิธีการก็คือใช้ คำสั่ง vlookup นะคะ ใช้คำสั่ง vlookup นะคะก็เดี๋ยวจะขออนุญาตไปสร้างไว้ในชีตที่2นะคะในส่วนต่อไปนะคะก็จะเป็นคำสั่งการใช้ vlookup ค่ะเพื่อสร้างหน้าการค้นหาข้อมูลนะคะโดยจะขอใช้ คำสั่งนี้นะคะ ในชีทที่2นะคะ ซึ่งได้สร้างเอาไว้แล้วค่ะ ก็ สมมุตินักเรียนนะคะ อยากจะทราบคะแนนของตัวเองค่ะ ก็เพียงแค่ให้เขากรอกรหัสนักเรียนลงไปนะคะ ก็อันนี้ก็จะสมมุติไว้เป็น 1001 ค่ะ ทีนี้ก็อาจจะต้องกลับมาเปลี่ยนนะคะ ให้ตรงเนี้ยจากให้มันเป็นเลข1อ่ะก็เป็นตามรหัสนักเรียนจริงๆนะคะ โอเค ก็จะมาแล้ว ทีนี้วิธีการสร้างนะคะ โดยใช้สูตรนี้นะคะ ก็จะเป็นการใช้สูตรค่ะ vlookup ค่ะ ขอดู แป๊บหนึ่งนะคะ ของการ vlookup นะคะ ส่วน lookup value นะคะ ก็คือช่องที่ต้องการให้เขาคีย์ซึ่งก็มาจากช่องของ A2 อันนี้เนาะ A2 นะคะ อ๋อเดี๋ยวก่อนนะคะ ตัวนี้ A2 นะคะ P เป็น 1001 นะคะ ต่อไปค่ะ table array table array ก็คือเราจะเอาข้อมูลส่วนนี้มาจากไหนนะคะ ซึ่งก็แน่นอนว่าต้องมาจากชีตที่1เนาะ ก็จะเป็นในส่วนของตรงนี้นะคะ ก็มาชีตที่1ที่1ส่วนตรงไหนบ้าง ก็คือตั้งแต่ในส่วนของ ตั้งแต่อันนี้เนาะ ลากมานะคะ ตั้งแต่ A5 นะคะ จนถึงอันนี้หมดเลยนะคะ จนถึงคนที่10ค่ะ ก็จะอยู่ที่ P12 ขอโทษค่ะ P15 นะคะ P15 เนาะ เดี๋ยวขออนุญาตลากใหม่นะคะอีกสักรอบหนึ่ง A5 จนถึง P15 ค่ะ อยากกลับไปที่หน้าชีตของเรานะคะ A5 ถึง P15 นะคะ อันนี้ ส่วนเกินค่ะลบไป ค่ะใส่คอมมาค่ะ ตามด้วยของ คอลัมน์ index num นะคะ ก็คือเราจะเอาไอ้ตรงคำว่าชื่อเนี่ย ก็คือมาจากในส่วนของคอลัมน์ที่3เนาะ ก็พิมพ์เลข3ค่ะ ทีนี้ เราต้องการให้ข้อมูลเนี่ยมันเป็นข้อมูลในส่วนของ approximate match นะคะ ซึ่งก็คือการจับคู่นะคะ โดยใช้การประมาณการก็อาจจะไม่ได้แน่นอน หรือเราจะให้มันเป็น false นะคะ exact match ก็คือจับคู่ได้อย่างแม่นยำแน่นอนนะคะ เราก็คลิกไป false นะคะ เสร็จแล้วก็ใส่เครื่องหมายวงเล็บปิด enter ก็จะเห็นได้ว่าถ้าเราพิมพ์ 1001 นะคะ ก็จะเป็นชื่อของมานะ คุณมานะได้เกรด A นะคะ เดี๋ยวก่อนนะ ขออนุญาต เดี๋ยวลองพิมพ์ เป็น 1005 นะคะ เป็นสมชายลองกลับไปดูว่าใช่สมชายไหม 105ก็คือสมชายอ่ะสมชาย สมชายได้เกรด C cat ไม่ผ่าน นะคะ เกรด C cat ไม่ผ่านนะคะ ก็จะเห็นว่าไม่ผ่านนะคะ ซึ่งอันนี้ก็จะทำให้นักเรียนเนี่ยรู้ข้อมูลของเขาเองได้นะคะ หรือว่ารวมถึงแม้ว่าเราเนี่ยมันมีนักเรียนเยอะมากเลย เราก็เอาแค่รหัสนักเรียนมานะคะ แล้วก็พิมพ์เข้าไปก็จะทราบได้ว่าเกรดอะไรนะคะ ใครมีคอมเมนต์นะคะคำแนะนำ หรือว่าคำติชมนะคะ ก็เมนไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะคะ ขอบคุณสำหรับการแนะนำติชม แล้วก็รับชมนะคะ ขอบคุณค่ะ